เล่นใหม่
เฮ้ย เย้ เย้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 
เอาไม่เล่นกับป๊า
แมวต้องเก๊กหน่อย
เล่นกับป๊าจะมาเก๊กอะไรอะไปเตรียมขึ้นบ้านกันเล่นกับป๊าหน่อยนึงแล้วขึ้นบ้านแล้วเร็ว เล่นกับป๊าไม่ได้สั่งให้ล็อกคอเล่นกับป๊า ไม่ได้สั่งให้ล็อกคอเล่นเฉยๆโอ้โหเล่นเฉยๆนะไม่ได้สั่งให้ล็อกคอไม่มีรางวัลนะไม่มีค่าตัวนะ เออค่าตัวไม่มีนะ
เออค่าตัว
เออ โอ้ยดูสิ ดูหาง ไปกอดคอป๊าก่อนอะไรกอดคอป๊าหอมคอหอมป๊าก่อนจะขึ้นบ้านแล้วหอมย่างหอมซ้ายหอมขวาอีกข้างหนึ่ง <laughs> สองขาเลย ไปขึ้นบ้านขึ้นบ้านไป ขึ้นบ้านนะไม่มีรางวัลนะ รางวัลไม่มีนะมันได้ไหมได้ไหมได้ไหมคะ น้ำลายยืดแล้วอะอยู่ตรงนั้นมี <laughs> หันไปมองแล้วตรงนั้นมีจริงเหรอ ไหนอะหยิบมาให้ป๊าก่อน
ไปขึ้นบ้าน
ให้ป๊าหยิบให้ให้ลูกซะจะได้ขึ้นบ้าน
คอยดีๆ อย่าลนอย่าลนร้อนร้อน
เออ
ร้อน
ไปเดี๋ยวขึ้นบ้านเดี๋ยวขึ้นบ้าน
ลงช้าๆ
พัดลมคลักเลยนะป๊า
โอ้
ฝุ่น
หกแล้ว เดี๋ยวก็หกเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก ก็
ไป
ไปได้แล้ว
ขึ้นบ้านกัน
ไปขึ้นบ้าน
เอาม้วนเสื้อเป็นกลมๆให้เขาหน่อยถือเสื้อขึ้นไปเก็บด้วย ไป ขึ้นบ้านเร็วไปฉี่เฉยไม่ฉี่แล้วร้อนแล้วโอ้โหเป็นไงเป็นเด็กดี เป็นเด็กดีเอาไป ไป หูอ่ะหูมันใหญ่เกินใช่ป่ะ อ่ะไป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 ขึ้นบ้านกันไปไปแล้วแม่ขึ้นก่อนนะพาเพลินไม่ขึ้นอ่ะ เอามา เออ มาเลย เออ มา เก่งมากไปเลย ไปนั่งให้แม่เช็ดตัว เอาเสื้อมาคืนแม่ด้วย มาเอาเสื้อมาคืนแม่ เก่งมากค่ะ เก่งค่ะเก่งค่ะ ตื่นแล้วค่ะทำไมน้องน่ารัก เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอามุกนี้อีกแล้วเงยหน้าดูดิเงยหน้าขึ้นคุยกันก่อนเงยหน้าคุยกันอรุณสวัสดิ์ก่อนอรุณสวัสดิ์ก่อนเร็วๆอรุณสวัสดิ์พี่ก่อนอรุณสวัสดิ์ก่อนเร็ว อ่ะ เอาอีกแล้วถ่ายนมอีกแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน โอ้ยอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงสวัสดีค่ะก่อน เอาสวัสดีค่ะสองขาสองขาโอ้ ถ่ายได้เช้าเลยค่ะถ่ายได้เช้า อ่ะให้ดีไหม ให้ดีไหมหนมอ่ะ อ่ะ ขอหอมโชว์เดี๋ยวหอมโชว์ก่อน สร้างภาพก่อน อ่ะไปหยิบมาไปหยิบมานะ แม่ไม่เห็น ได้ไหมล่ะน่ะ ได้ไหมล่ะน่ะ อ่ะไปนั่งรอตรงนู้นนั่งรอที่กินขนมนั่งรอที่กินขนมค่ะ ไปนั่งรอที่กินขนมค่ะดีใจหรือไงมาเร็วมานั่งรอที่กินขนมค่ะ ไปที่กินขนมอยู่ตรงไหนคะ ให้ไปนั่งรอนั่งรอนั่งรอแม่ เอามาค่ะต้องใส่ไว้ทั้งคืนนะคอล่าเพราะว่า เดี๋ยวมันแท้แผลที่เท้าข้างหลังเนาะ ยิ้มหน่อยสิยิ้มหน่อย ยิ้มก่อน หน้าจ้องแต่ขนม อ่ะ อ่ะ อ่ะหล่นที่พื้นนะอ่ะเดี๋ยวให้อีกทีนึง อ่ะมาก่อนกินนี่ก่อนแล้วค่อยเก็บเศษพาเพลินคะ พาเพลินนี่นี่นี่พาเพลินพาเพลิน เก็บเศษก่อน อ่ะช้าๆช้าๆ โอเคกรุบกริบกรุบกริบพอนะกรุบกริบกรุบกริบพอนะ นะแล้วเดี๋ยวค่อยกินใหม่ นะโอเคนะคะ นะคะเตรียมลงข้างล่างนะมาเก็บที่นอนแป๊บหนึ่งนะ นะเตรียมลงข้างล่างนะเห็นไหมน้องเป็นเด็กดีรอแม่ทุกเช้าเลยค่ะ โอ้ยรอแม่ทุกเช้าเลย อ่ะรอแป๊บนะเก็บที่นอนก่อนนะเก็บที่นอนเก่งเก่งเก่งหลายคนถามว่าไปฝึกมาหรือเปล่า ไม่ได้ฝึกนะคะฝึกเองที่บ้านเนาะน้องไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ <laughs> น้องไม่ต้องทำงานน้องไม่ต้องไปโรงเรียนน้องไม่มีบิลค่าใช้จ่ายน้องแค่กินแล้วก็ขี้ค่ะแล้วก็นอนค่ะนะคะน้องก็มีความสุขนะเพื่อน โอเค no work no school <laughs> เรียนแบบใน IG ค่ะ เอาอะไรลง เอามาไปกินข้าวกันเร็วแม่ไปแล้วตุ๊กตามาตัวหนึ่งเอาเลยเอาตัวไหน เอาหยิบมา หยิบมา ไปกินข้าวได้แล้วไปกินข้าวได้แล้วไปถอดเสื้อข้างล่างเอาตุ๊กตามาด้วยอย่ามาทิ้งกลางทางไป จามกลิ่นโลออนแม่ค่ะ ไป ไปค่ะ ไปสิ ต่อรอเปิดประตูเองไม่เป็นถ้ามันเปิดเองเป็นนะมันคงออกไปแล้วค่ะ มันคงไม่รอแม่โอหรอก มาเอาชามข้าวค่ะ เอาชามข้าว หาเอาชามข้าวมาให้แม่กินข้าวกันเร็ว เร็วเอาชามข้าวมาเอาชามข้าวมา ไปโวนไม่ต้องหาเขาหรอกเขาไปซื้อขนมป้า ไปเดินนำหน้าเดินนำหน้า รอแม่ใส่วิตามินแป๊บหนึ่ง รอใส่วิตามินแป๊บหนึ่ง จ้า วิตามินคู่กายของคุณพาเพลินค่ะเพซิเล็กออสติโอเฟก มือละ วันละ2 เม็ด บำรุงข้อสะโพกข้อต่อ โอเค ผักหมดนะคะวันนี้ก็เลยอาหารเม็ดกับผงไก่อบอย่างเดียว แม่อย่านั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ เดี๋ยวให้หนูอันนี้ของแม่อันนี้ของแม่ หนูอันนี้เข้าใจไหมคะ นี่ เนี่ยดมไว้กินไม่ได้เข้าใจไหมของคนจะได้ไม่ไปเก็บกินข้างทางเข้าใจป้าเผื่อพัดเผื่อหลงเข้าใจเนี่ยค่ะเนี่ยถ้าเป็นของคนเนี่ยมันจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ถ้ามันไม่เคยได้ลองเห็นไหมมันจะแกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย แต่ถ้าของมันเองเนี่ยมันจะอดทนรอไม่ได้อันนี้ของแม่ป้าเนี่ยชนกเขาส่งมาให้แม่เข้าใจไหมคะอย่าค่ะดมไว้ เผื่อพัดหลงไปได้ไปเก็บของคนกินดมไว้เฉยๆ เห็นไหมป้าเขา ไม่นะไม่ดูไว้ดมไว้แล้วก็ไม่ ดีมาก good girl โอเคค่ะใจไหมคะ